เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับแล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับเกม Garena Undawn เหมือนเดิมนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยครับไปดูระบบใหม่กันนะไม่ใช่ระบบใหม่เป็นระบบเก่านั่นแหละก็เป็นระบบอีกหนึ่งระบบจุดเด่นของเขานะครับบอกได้เลยว่าเกมนี้แม่งระบบโคตรเยอะเลยนะระบบตกปลานะครับระบบการตีบอสระบบไปเป็นตี้หาของฟาร์มของนะครับการบุกยึดสถานที่ต่างๆนะครับการ เขาเรียกว่าระบบอะไรวะระบบสุขอนามัยอะนะครับที่แบบมีพวกฝนตกแล้วผ้าเปียกต้องซักผ้าต้องอ่าเป็นหวัดอะไรเงี้ยนะครับคือแม่งมีหมดอ่ะคือแบบเป็นเกมที่แบบระบบแม่งโคตรเยอะเลยนะแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงกับอีกหนึ่งระบบอ่าระบบตกปลาก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวระบบอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดอธิบายในแต่ละคลิปในแต่ละคลิปประกันเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับระบบตกปลากันนะครับซึ่งระบบตกปลาเนี่ยนะครับก็คือเป็นอีกหนึ่งระบบนะที่เราเนี่ยจะต้องไปตกปลานะครับแล้วก็หาวัตถุดิบนะครับมาปรุงอาหารมาประกอบอาหารในการดำรงชีพในเกมนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าระบบตกปลาของเขามันจะเป็นยังไงมันจะเด็ดหรือเปล่าจัดไปจุกรูอ่าโอเคกดเข้าไปดูเลยฮะนี่เลยนะครับอันเนี้ยก็เป็นบ่อน้ำนะครับเป็นคลองนะซึ่งเราสามารถที่จะตกปลาได้นะครับมันจะมีสัญลักษณ์ปลาเป็นรูปตัวปลาอยู่นะครับบนอ่ามุมขวาบนอะนะครับผมตรงแผนที่อะนะแล้วก็รอไปนะครับก็คือเบ็ดตรงเนี้ยเราสามารถจะแบบคราฟได้นะนะครับแต่ว่าเราจะต้องมีพวกวัตถุดิบเขาเรียกว่าอะไรวะ วัตถุวัตถุดิบอะไรนะครับผมวัตถุดิบในการในการคราฟนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไม้พวกเชือกเนี่ยนะครับก็ต้องหามาถึงจะเอามาคราฟเป็นเบ็ดได้นะครับนี่เลยนะครับเอ้ยมันเป็นเกมที่แบบน่าสนใจมากเลยนะระบบพอเยอะอุ้ยมีกุ้งด้วยนะครับผมกุ้งตัวโคตรใหญ่เลยโอ้โหกุ้งตัวโคตรใหญ่เลย เย็ดเค อ่าตอนนี้เราปาไปแล้วเดี๋ยวดูกันว่ามันจะได้อะไรบ้างเมื่อกี้มีปลาเลยนะครับแล้วก็มีกุ้งนะครับไม่รู้ว่าจะมีปลาหมึกหรือเปล่านะโอเครอบนี้ได้กุ้งนะครับผม <laughs> รอบนี้ได้กุ้งปลาไปอีกเราไม่สามารถรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะแบบกำหนดระยะการปาให้ปลาแรงหรือปลาใกล้อันนี้ไม่น่าปรับได้นะโอเครอบนี้เราได้ปลามานะครับโอเคเราได้ปลามาซึ่งปลาเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีกี่ชนิดนะน่าจะมีเยอะอยู่นะผมว่านะดูกันว่าเราจะได้อะไรโอ้โหได้กุ้งนะครับผมได้กุ้งนะฮะได้กุ้งนะครับปลาไป เฮ้ยอยากรู้ว่ามันจะมีพวกเอเลี่ยนปลาหรือเปล่า <laughs> นะครับมีซอมบี้ปลาหรือเปล่าคล้ายๆกันกับ เกมอะไรวะ Resident Evil ภาคสี่อ่ะนะที่ปลาตัวใหญ่ๆอ่ะผมจำได้เลยเป็นสัตว์ตัวใหญ่ที่มันอยู่ใต้น้ำอ่ะนะโคตรชอบเลยตอนนั้นอ่ะ เออถ้ามันมีแม่งเจ๋งดีวะ <laughs> ได้ปลาอีกแล้วนะครับ อ่ะก่อนที่เราจะได้ปลาเนี่ยนะครับคือมันจะมีแบบตรงทุ่นอ่ะนะครับมันจะมีแบบขยับขยับเนาะ โอเคปลาไป ได้อะไรบ้างเฮ้ยอ๋อเป็นการเหมือนจะเป็นแบบ สำเร็จภารกิจนะนะครับ โอเคปลาออกไป สำเร็จภารกิจนะครับผม โอเคได้อีกแล้ว มับโอ้โหได้ปลาครับผมปลาอะไรเนี่ย เฮ้ยเหมือนปลานิลเลยว่ะปลาเนี่ยก็มีหลายชนิดอยู่นะ ปลามีเยอะอยู่นะครับผม มับ โอ้โห ได้ปลาอีกแล้วนะฮะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันสามารถที่จะแบบตกตกได้ทุกจุดหรือเปล่านะตรงที่มีน้ำเนี่ย เฮ้ยมีปูด้วยปูตัวโคตรใหญ่เลยโอ้โหกระปูนะครับ <laughs> ไม่มีปลาหมึกเหรอวะอยากเห็นปลาหมึกว่ะได้กุ้งนะครับผมรอบนี้ได้กุ้งอันนี้ผมไม่ได้เล่นเองนะเป็นของเซิร์ฟจีนนะครับ ผมเอาระบบตกปลามาให้เพื่อนๆดูกันนะฮะดูดิว่าเราจะได้อะไรมัฟขึ้นมาได้กุ้งอีกแล้วนะครับผม มาไป ถือว่าเป็นเกมที่ภาพสวยมากเลยนะผมว่า มาร์ฟได้กุ้งได้กุ้งแหมกุ้ง <laughs> กระดกลิ้นเลยกู ปลาไปอีกหนึ่งดอกครับผม รอบนี้เราจะได้อะไรรู้สึกว่าเบ็ดเนี่ยมันจะไม่มีวันหมดอายุหรือเปล่าอุ้ยแต่ว่ามันมีแบบให้เขาให้เราเลือก <coughs> มันมีแบบให้เราเลือกเหยื่อด้วยนะครับผมตรงมุมขวานะครับใต้แผนที่อะนะครับเห็นปะมันจะมีรูปเบ็ดนะครับแล้วก็มีรูปเหยื่อด้วยนะที่มันเป็นตะขอแล้วมันก็มีเหยื่อเหมือนจะเป็น สีเหลืองๆเนี่ยผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นผลไม้หรือเนื้ออะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับเนี่ยนะครับมีให้เราเลือกเหยื่อด้วยนะโคตรเจ๋งไปเลย โอ้โหมึงปลามึงไม่เหนื่อยเลยเหรอวะ <laughs> นะครับ โอ้โห มาร์ฟได้กุ้งอีกแล้วนะครับผม ได้กุ้ง โอ้โหเน็ตหลุดยาวเลยตอนนี้ ยอมใจพี่แกจริงๆเลย มาร์ฟ อ่ารอบนี้ได้ปลาอะไรวะ เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย ปลากระพงเหรอ น่าจะปลากระพงนะครับ เฮ้ยมันมีปลามันมีปลาหลายชนิดอยู่นะตอนนี้ฝนแม่งก็ตกแล้วนะครับผม <laughs> ตอนนี้เหยื่อเหยื่อหมดแล้วนะเหยื่อหมดแล้วฝนก็ตกแล้วนะครับ อ่าตัวเปียกแล้วนะฮะตอนนี้ เริ่มสลัดขาสลัดแขนแล้ว <laughs> ตัวเปียกนะครับไอ้ฝนตกแบบฝนตกของเขาเนี่ยคือแบบมันน่าสนใจมากเลยนะดูดิในแมปดูดิ <laughs> มืดหมดเลยนะครับผม มืดหมดเลย ตรงข้างล่างนี่ตรงกลางก็มีการแชทกันนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะรวมกันในแมปเดียวเลยหรือเปล่านะหรือว่าแยกเป็นเซิร์ฟอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะอุ๊ยอุ๊ยอาวุธมีมีไอเหยื่อมีเยอะอยู่นะ นะครับเนี่ยลองเหยื่ออีกแบบหนึ่งดูดิว่ามันจะตกได้อ่ามาดูคนนี้กันบ้างนะครับ อ่าตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็สามารถที่จะตกได้นะครับ อ่าดูเขาเก็บอ่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เฮ้ยแต่ว่าวิววิวมันสวยมากเลยอะนะครับคือภาพมันสวยมากนะครับดูดิ เย็ดเคอย่างสวยอะนะครับผม โอเคตรงนี้นะฮะ เราสามารถที่จะนั่งเรือได้ปะ อ่าโอ้โห มุมตรงนี้มันได้นะครับผม มุมอย่างได้อ่ะ เอาว่ะนะครับ ไปไปที่เรือนะครับ ดูกันว่ามันจะขับเรือได้หรือเปล่า นั่งเรือได้ไหม นั่งเรือได้หรือเปล่า โอเคเขาดูอะไรวะ โอเคโอเค เฮ้ยโอ้ยมันก็ห้องน้ำเหรอวะ เย็ดเค นี่มันห้องน้ำลอยน้ำนะครับผม โอ้โห เรือไม่มีที่ขี้ด้วยโคตรเจ๋งเลยเฮ้ยหรือว่ามันแบบตั้งเองวะให้เขาตั้งเองหรือเปล่า เฮ้ยแบบมันเจ๋งมากเลยอะนะครับ คือแบบแม่งมีแบบ มีแบบอุจจาระด้วยอะนะขี้แหละพูดง่ายๆนะมีระบบขี้ด้วย <laughs> ระบบขี้เฮ็ดเคเย็ดเคให้ตายเถอะ ระบบขี้นะครับผม <laughs> เย็ดเคแม่งมีขี้ด้วยนะครับแบบแม่งโคตรสมจริงเลยโอ้โหยอมใจพี่แกจริงๆเลย อ่านี่เลยนะครับ ไปจุดตกปลากัน อันนี้เขาเข้าไปเป็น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 เขาเรียกว่าเป็นเป็นคู่น่าจะเป็นตี้นั่นแหละนะครับผมเห็นปะดูดิเฮ้ยแบบผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดมาเล่นกับแฟนเนี่ยนะครับแม่งมันแน่นอนนะฮะ เนี่ยเราแบบมาเล่นกับแฟนก็ได้นะแบบใครมีแฟนนะครับใครมีเมียหลายคนนะครับใครมีเมียสักสี่คนนะครับหรือว่าใครมีอ่าสามีสักสี่คนเนี่ยนะครับคือมันครบตี้พอดีเลยนะรวมเราด้วยก็เป็นห้านะครับผมชวนกันมาเล่นนะโอ้โหบอกได้เลยว่า ไม่อยากจะคิดสภาพนะฮะหลังจากเล่นเสร็จก็จะโดนตีนะครับ <laughs> นะครับโดนตีโดนด่าซะเลยโอเคก็จะมีประมาณเท่านี้นะนะครับผมก็ระบบเดี๋ยวไงเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีระบบอีกเยอะเลยนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวที่หลังแล้วกันเนาะนะครับสำหรับระบบของเขานะครับโอเควันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากก็จะมารีวิวประมาณเท่านี้แล้วกันเนาะหากเพื่อนดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนสวัสดีครับ